One one nine five. Yeah.
And I just want to cut it from the top.
Right. Wonderful. All right, thank you.
Thank you.
That's fine. I'm just going straight home.
อือฮึ
The big tropical
อือฮึอ๋อ ก็มีเมล็ดพืชแล้วก็ดอกไม้นะคะ เรียกว่าเขาครบวงจรเลยค่ะ ครบเลยทุกสิ่งอย่าง ดูซิ อ๋อ นี่จะเป็นหัวที่เอาไปปลูกนะคะ ดอกไม้นะคะ เขาก็จะเป็นหัวแบบนี้เราไปฝังดินแล้วเดี๋ยวเขาก็จะขึ้น เนี่ยค่ะ เขาก็จะงอก ว้าว expensive
Hundred dollars.
hundred อ๋อโอเค อืม
Over here, there's a bunch
อ๋ออ๋ออ๋อดีไซน์อือหือมุมนั้นจะเป็นกระถาง น่าจะเป็น handmade แหละ น่าจะเป็นแบบ paint paint เนาะ paint ลายนะคะ อืม
Oh, you see?
โอ้
Over here too.
อือหืออือหือ Oh, I saw the big plant.
You see?
This.
Mm-hmm.
ว้าวปลาคาร์ฟนะคะ expensive fish <laughs> นี่ค่ะมีบ่อปลาคาร์ฟด้วยเขาขุดเอาไว้ในมุมสุดนะคะ ว้าว ว้าวอือหือสีเงินสีดำนั้นสวยจังเลย สวยมากอ่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มีต้น ต้นไม้แบบนี้จะเป็นแบบ โอ้เขาเขาดูแลได้แบบ มันดูสิ ออกดอกด้วย เป็นฝัก สวยมาก เหมือนอยู่ในป่าอเมซอนนะคะ ตะกี้สามีโอ้ Beautiful <laughs> ตะกี้สามีน้องบอกว่ามีต้นกล้วยด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูก่อนว่าเป็นต้นกล้วยพันธุ์ไหนนะคะ อือฮะ โซนนี้จะเป็นแบบต้นไม้ที่หน่องไม่ได้โปรดปรานเท่าไหร่นะคะ อือฮะ โอ้โหครึ้มมากเลยอ่ะ ก็ถือว่าไม่เล็กนะคะ หน่องถามสามีว่า เออมันเล็กกว่าที่แอคเตอร์กับเอ่อที่ทากะละทากาวะการ์เด้นหรือเปล่า นางบอกเหมือนจะเล็กกว่าอะไรอย่างเงี้ยหน่องว่าไม่เล็กนะ เพราะเขามีแยกเป็นโซนอย่างโซนกระถางก็คือกระถางกระถางไปเลยนะคะ โอ้โห ดูสิ ต้นกล้วย ตะกี้นางมาดูบอกว่ามีต้นกล้วยด้วยนะเธอมาดูสิ หน่องก็มัวแต่ <laughs> เพลิดเพลินกับมุมของตรงปลาคาร์ฟนะคะ ต้นเงินนะคะ เงินไหล อ่าฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ต้นกล้วยขนาดไหนไซส์ไหนนะคะ อืม ตายละ แบบนี้เขาจะมีระบบดูแลนะคะ ต้นไม้เขาเขียวแบบ อันนี้ระบบค่อนข้างแน่นเลยค่ะ เขียวขจีหมดเลยอะ ไปดูราคาต้น ต้นนี้สิ กวักมรกตนะคะ ร้อยยี่สิบเก้าเหรียญนะคะ ต้นใหญ่ ต้นใหญ่มาก เขียวชอุ่มเลย นี่นะคะ เป็นต้น
Forty-six dollars.
กล้วย ต้นกล้วยลายด่างลายเลือดนะคะ ลายแบบด่างเลือดนะคะ สีแบบอ้ออ้อโอ้ the big size
Forty-six.
forty-five forty-six wow อ่าฮะ โอ้ เนี่ยค่ะ มูซา มูซา นะคะ ถ้ามูซานี่มันจะทนหนาวได้ โอ้ยหน่องซื้อมาก็ เป็ดเสร็จบวกชิปปิ้ง บวกค่าซื้อแล้วตกสามสิบเหรียญอ้ออ้ออ้อ กาดีเนียอ๋อ ต้น
Small,
อ่าฮะ
small.
อ่าฮะ เออ how expensive ต้นเอ่อพุทซ้อนนะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ gardenia นะคะ อ่าฮะ sixteen
And this one is
This is about maybe expensive, like uh, fifty fifty dollar อือฮึ
fifty. Mm-hmm.
อือฮึ
Still nice.
อือฮึแต่ต้นกล้วยอ๋อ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 
All the way
ว้าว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 
over here now.
อ๋อ
All the way back there.
yeah
You love this place, huh?
yes. Do you remember when I'm order that when I'm order twenty-eight dollar I will check up อันนี้มันจะเป็นนีออนนะคะพลูด่างที่แบบนีออน forty and pay twenty-eight
Mm-hmm.
อ๋อ
Nice.
เนี่ยก็จะมีแบบกระถางเล็กๆยี่สิบสี่ก็ถือว่าแพงถือว่าหน่องได้ถูกกว่าเบ็ดเสร็จหน่องได้หน่องได้เยอะกว่า <laughs> คือได้ปริมาณเอ่อของพลูด่างอะได้มาเยอะนะคะค่อนข้างเยอะพลูด่างนี่ไม่ต้องซื้อเพิ่มแล้ว <laughs> เอ่อเพราะว่าเราขยายพันธุ์ไปเรื่อยนะคะ อย่างอันนี้ อันนี้มันจะเป็นอีกพันธุ์หนึ่งตัวนี้เขาบอกไว้ไหมเดี๋ยวดูสิ Pothos Pothos นะคะ Pothos Pothos อ่า low light ก็คือไม่ต้องใช้แสง จริงๆ ไม่ไม่ต้องมีแสงเขาก็โตได้นะคะอือฮะเขาไม่บอกชื่อนะคะ อันนี้ไม่ค่อยบอกรายละเอียด คือจริงๆแล้วต้องบอก อันนี้มันจะเป็น เอ่อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ Snow Queen นะคะ Marble Queen ค่ะ ตัวนี้นะจะเป็น Marble Queen ส่วนรุ่นนี้ที่มันเพาะพันธุ์ง่ายๆ ที่ไม่ค่อยมีลายด่างก็คือ เอ่อ ราคาไม่น่าจะสูงนะ แบบที่หน่องที่หน่องปลูกอยู่ก็จะมีเยอะมาก แต่เขาก็ขายโหดเหมือนกันนะคะ เขาขายยี่สิบเอ็ดเหรียญนะคะ ปลายปลายอันนี้ค่ะที่หน่องจะทำเสาให้เขา ให้เขารากมันเกาะนะคะ ขึ้นมาเลื้อยขึ้นมา จริงๆจะเป็นแบบต้นเสาแบบนี้ก็ได้ อันนี้ไม่บอกชื่อเลย Philodendron โอเค Philodendron อีกพันหนึ่งอืมก็สวยดี
It's fine.
เนี่ยค่ะ มุมเนี้ยเขาก็ปล่อยไว้เป็นแบบ What is Chinese
Mm-hmm.
Chinese evergreen
No, is this one here?
same like that
This one here?
like a uh-huh, same thing
They're cute.
uh-huh.
อันนี้เขาจะเรียกว่า เอ่อ ตระกูล เนี่ยค่ะ เป็นตัวย่อสองตัว ตัว Z สองตัวนะคะ นี่นะคะ เออ <laughs> ตัวย่อ แซด แซด Plants นะคะ ก็จะเป็นพวก เอ่อ กวักมรกต ก็คือดูเลี้ยงดูง่ายนะคะ อืม ว้าว อ๋อ
Gosh.
อือฮึ นี่ก็จะแบบว่าไม่เคยเห็นเลยนะคะ <laughs> ต้นอะไรนี่เหมือนมีดอกออกมาด้วย เดี๋ยวดูชื่อก่อนนะคะ อ่า เพื่อนๆจะได้รู้จักชื่อ อือฮะ เขาไม่เห็น อ่ะ เดี๋ยวดูก่อน เอ่อ อืม เมทาลิก้า เออ หน่องก็งง บางอันเขาก็ไม่ระบุชื่อนะคะ ว้าว อืม สุดๆ เหมือนป่าดงดิบ ป่าอเมซอน <laughs> คือแบบว่า ชอบมากเลยอ่ะ ดูอันนี้นะคะ อันนี้ โอ้ เก้าสิบเก้าเหรียญ โอ้ย อันนี้ลายสวยมาก มุมนี้จะเป็นพลูด่างแบบใบใหญ่นะคะ ใบใหญ่ เซตนี้ราคาตก สองร้อย นะคะ สวยอยู่นะ ลายเขา ต้นไม้เยอะมาก บอกเลยว่าเยอะ เนี่ย ชอบมากเลยอะ ใบเนี้ยค่ะ เห็นไหมใบเขาสวยแบบ แต่พรุ่งนี้เขาจะมีรากอากาศนะคะ เดี๋ยวดูชื่อก่อนหนูก็จำชื่อไม่ได้ เขาจะมีรากอากาศ อันนี้เหมือนเขาปลูก เอ่อ เจ้า พลูด่างน่าจะเป็น เอ่อ คล้ายๆ สโนว์ควีน ถ้าขาวมากๆ น้องก็แปลก แล้วก็งงกับที่นี่เขาไม่เขียนชื่อต้นไม้สักเท่าไหร่เลย นะคะ P O T H O S เนี่ย Pothos อะไรเนี่ยนะคะ มันก็คือแปลว่าต้นพลูด่างนะคะ บางคนก็เรียกต้นไม้ เอ่อ Money Plant นะคะ Money Plant น้องก็ไม่รู้นะคะ เอ่อ เรียกกันหลายชื่อ หลายแบบ แล้วก็ ต้นที่เลี้ยงง่ายอีกต้นหนึ่งที่น้องเคยคิดอยากเอาไปปลูกแต่ยังไม่เจอที่สวยๆดีๆสมบูรณ์นะคะ พวกต้นเฟิร์นนะคะ เฟิร์นแบบนี้นะคะ อย่างอันนี้ก็เหมือนกันนี่ก็เฟิร์น ไม่แน่ใจว่าใช่เฟิร์นข้าหลวงไหมอันนี้นะ ระบบเขาที่นี่เขาทำได้ดีมากก็คือ เขาจะมีระบบที่แบบว่าช่วยให้อุณหภูมิปรับ สังเกตไหมคะ ข้างบนสี่เหลี่ยมข้างบนนั้นนะคะ เดี๋ยวน้องขยายให้ดูเนี่ยค่ะ ช่วยอุณหภูมินะคะ ให้เป็นแบบว่าชุ่มชื้นน่ะ เพราะว่าต้นไม้ส่วนใหญ่ อันเนี้ย เขาจะชอบความชุ่มชื้นนะคะ โอ้ยตายละ อากาศหนาวก็จะแบบ ค่อนข้างจะ เอ่อ มีน้ำมูกเล็กน้อย อันนี้น่าจะมีต้นเล็กๆขาย อันนี้เขาขึ้นกอใหญ่เลย อือหือ แต่พวกนี้น่าจะเลี้ยงง่ายนะคะ ใบเขาสวย มีเสน่ห์มาก ร้อยยี่สิบเก้าเหรียญนะคะ เขาไม่บอกชื่อเลยอ่ะ อ่าฮะ จริงๆ ถ้าบอกชื่อเราจะได้รู้ตัวต้นไม้ เหมือนเขาเขียนอย่างอันนี้ ก็ ไม่ได้บอกอะไรมากมายเท่าไหร่ มอนสเตอร่า มินิมา มินิมา ออกแบบนี้นะคะ มอนสเตอร่า ต้นเล็กๆ อือหือ สวยมาก เขาจะบอกเหมือนกับเขาจะบอกเป็นแผ่น เอ่อ ใหญ่แบบนี้เลยนะคะ ตะกี้ที่น้อง ที่น้องดู เอ่อ ประเภทนะคะ เนี่ยค่ะ มอนสเตอร่า ก็คือต้นนี้นะคะ ต้นเล็กอะ มินินะคะ โอ้ย เยอะมากนะคะ เยอะมากแต่ไม่ค่อยเจอไม้ด่างเท่าไหร่ เจอแค่ต้นกล้วยนะคะ ไปหนึ่งต้น <coughs> โอ้ ขอโทษค่ะ โอ้ ว้าว ฮะ Monstera the big size อ่า อันเนี้ยก็คือ Monstera เนี่ยค่ะ แบบไซส์ใหญ่ โอ้ ตายแล้ว สวยมาก <laughs> อือฮะ Monstera นะคะ Deliciosa เอ่อ อ่า Philodendron เออ อยู่ในตระกูลเนี้ย อ๋อ Bird of Paradise is like a warm country
Mm-hmm.
เนี่ยค่ะ ต้นนี้ค่ะ สวยมากแล้วหน่องก็ชอบมากด้วยเอ่อมันจะอยู่ในประเทศที่อบอุ่นนะ ถ้าเราเอาไปเลี้ยงดูเราก็ต้องเอ่อรู้จักที่จะรู้ที่จะดูแลเขานะ ต้นนี้ ต้นนี้กอใหญ่สุดนี่หนัก ถ้าจะหลายตังค์เดี๋ยวดูสิสองร้อยเหรียญนะคะ Bird of Paradise
Mm-hmm.
uh, beautiful the flower สิอือฮึ Banana Musa นะคะ N set เอ่อเขาน่าจะปลูกเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ในที่ที่อากาศเหมือนกับว่า หกสิบ degree นะคะ อันนี้จะ degree นี่ก็คือความอุ่นประมาณนี้ค่ะ ก็คืออากาศแบบไม่หนาวไม่ร้อนมากนะคะ มันจะอยู่ได้ดี แต่ที่เนี่ยเขาก็คงคุมอุณหภูมินะคะ อย่างที่บอกว่าเขาก็จะมีอุณหภูมิของเขานะคะ เขาก็คุมสวยมากอะถ้าปลูกหน่องได้มาหนึ่งต้นที่หน่องซื้อมาเบ็ดเสร็จก็สามสิบกว่าเหรียญแล้วว่าโอ้โหแบบเสียดายมากเลยอันเนี้ยสามสิบเก้าเหรียญเดี๋ยวเดี๋ยวอากาศอุ่นๆ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะพาเขาไป <laughs> เลี้ยงดูดีไหม ถ้าชุดก่อนของหน่องมันไม่รอดนะคะ เพราะหน่องมีต้นกล้วยมูซาอยู่นะคะสองอย่างนะคะ แล้วก็บลูไอศครีมเป็นกล้วยเอ่อกล้วยที่อยู่ในอากาศหนาวได้ก็คือเดี๋ยวพอช่วงอากาศอุ่นเขาก็จะขึ้นหน่องก็จะเอาไปลงหลังบ้านนะคะ เยอะมากเลย
It's native to Sri Lanka. Popular spice known as cinnamon is obtained from, from the bark.
Cinnamon อือฮะ
So you can get the, the spice cinnamon from the bark.
เออ smell cinnamon
And then oil obtained from the leaves. And
smell like a cinnamon.
I don't know if it smells like it, but
I don't know is the อือหือ
temperature average to warm, bright light, including direct sun. The other
Coffee tree ต้นกาแฟ is coffee tree.
mm-hmm.
Oh wow.
This is the flower. There's flowers that emerge uh, from the branches together with the leaves. The flower has five petals and a scent resembling that of jasmine.
อืม Jasmine.
The flowers only last two to three days.
อ๋อ Flower like a white color
I
like a jasmine.
don't know if it's white or.
I don't know, but then coffee tree, but then
Mm-hmm. This
อ่า
the leaves look nice.
อือฮึอืมเขียวมาก
So many nice things.
อือหือตรงนี้จะเป็นต้น fig นะคะ fig ก็จะเป็นแบบลูกแบบนี้ค่ะ มะเดื่อมะเดื่อฝรั่งนะคะ เห็นไหมอ่ามันจะลูกมันจะออกมาแล้วมันต้องสุกแล้วเปลือกมันต้องสีออกอมอมม่วงๆเนี่ยค่ะ Fig, they call brown turkey fig.
Oh,
Is very very good fruit.
That's uh มันจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะเป็นผลไม้ที่ <laughs> ค่อนข้างจะมีคุณค่านะคะ ทางสารอาหารเยอะมากๆนะคะ เพื่อนๆลองไปหาอ่านดูนะคะ แต่ก็คงไม่จำเป็น <laughs> อย่างหน่องคงไม่ไม่น่าจะเอามาเอ่อลงสวนหลังบ้านนะคะ เพราะว่าก็มันหาซื้อได้อะสำหรับสำหรับที่นี่นะคะ ที่ที่รัฐโคโลราโดหน่องก็พอเห็นอยู่บ้างนะคะ ต้นไม้เยอะมาก About sixty-nine dollar.
Mm-hmm.
Uh, it's good fruit. Yeah.
Some things you can't grow outside here because of the, temp- the minimum temperature requirements.
อ่าฮะ อ่าฮะ
Like,
ดอกชบาแบบประมาณว่าแถวเอ่อฮาวายอะไรแบบเนี้ยนะคะ ดอกเฟื่องฟ้ามีหลายโทนเลยนะคะ ที่นี่เหมือนเขาผสม บานเย็นอมๆแบบผสมสีนะคะ โอ้โห สวยมาก Same paper flower when we have that at home. The three color different here.
oh yeah.
โอ้ยังไม่หมด Is it more more
Mm-hmm.
more <laughs> to
You like this one, huh?
อ๋อยังเดินไม่หมดนะคะ เดี๋ยวเราต้องเดินกันอีกนะคะ อีกอีกสักประมาณน่าจะ น่าจะประมาณสามบล็อกนะคะ โอ้โห แบบว่า คือเหมือนมาสำรวจก็แล้วกันนะคะ ดูสิ เนี่ยค่ะ ความลึก แล้วเขาก็จะ <laughs> มีหลากหลายเหมือนเขาเรียกว่าเนอร์เซอรี่นั่นแหละ ก็คือโรงเพาะเลี้ยงนะคะ ต้นไม้ แต่ที่นี่หน่องไม่เจอไม้ด่างเท่าไหร่ นอกจากเอ่อที่เห็นก็คืออ่าอย่างอันนี้ not for sale ก็เหมือนเขาจะ take care เนอะเหมือนกับไม่ไม่แปะป้ายราคา เหมือนกับว่าก็เหมือนยังเป็นโรงเลี้ยงเลี้ยงนะคะ ช่วงซัมเมอร์นั่นแหละ อย่างที่น้องบอกนะคะ ประมาณเมษาพฤษภาน่าจะช็อปกันได้สบาย ตรงเนี้ยหน่องเดินมาเกือบจะสุดแล้วนะคะ เกือบจะสุดทางแล้ว เห็นไหมเยอะมากเลยอะแล้วก็ตรงนู้นก็คือสุดมุมเลย คือเดินมาแบบสุดมุมนู่นเลยนะคะ ก็มีต้นไม้ค่อนข้างเยอะแล้วก็ถูกใจ เยอะแต่ว่า ทำใจไว้อย่าเพิ่งซื้อ <laughs> อย่าเพิ่งซื้อ เอ่อ แวะมาดูแล้วก็เผื่อเอาไว้สำหรับเดือนสี่กับเดือนห้านะ เดี๋ยวเราจะมากันแล้วค่อย plan ว่าเราจะมาหาต้นอะไรกลับบ้านนะคะ อย่างมุมเนี้ยนะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะแบบ มันใหญ่มากอะหน่องว่าใหญ่มาก แล้วก็คืออย่างเอ่อ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูต้น เอ่อ ต้น ดอกเฟื่องฟ้านะคะ ที่เราเคยซื้อไปกระถางละยี่สิบนะ ที่ King Super นะคะ ตรงนี้หน่องว่าน่าจะแพงกว่า เพราะว่าเขาน่าเขาน่าจะใช้ต้นทุนในการดูแลต้นไม้ค่อนข้างเยอะ อย่างอันนี้นะคะ ดอก ชบา ชบานะคะ เห็นไหม ก็เฟื่องฟ้าที่นี่เขาจะมีเหมือนสีผสมไม่ได้สีเบสิกอย่างที่ ที่เอ่อหน่องซื้อไปเมื่อรอบที่แล้วนะคะ เมื่อกลางกลางปีเดี๋ยวลองดูราคาแป๊บหนึ่งนะคะ อ่าฮะ เอ่อ น่าจะอยู่ คนนี้ สิบเก้าเหรียญยี่สิบเหรียญนะคะสิบแปดไปปลายก็เท่าเท่ากันนะคะสิบแปดไปปลายนะคะ ก็ ถือว่ามาแชร์ไอเดียนะคะ เพื่อนๆที่ชอบต้นไม้ดอกไม้นะคะ กระถางต้นไม้นะคะ อืม ลองแวะมานะ ที่นี่มีเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็น่าสนใจมากๆ เรียกว่าเดินกันเพลินเลยนะคะ ช่วงซัมเมอร์นะคะ อย่าลืมนะคะ มากันนะคะ ก็ <laughs> ตรงเนี้ยเขาจะย่อส่วนจริงๆมันจะมีเต็มสวนเลยนะคะ เต็มยาวไปถึงนู่นเลยอะค่ะ แต่ว่าเหมือนกับว่าช่วง ฤดูหนาวอะเขาก็คือลดสัดส่วนลงนะคะ โอเค วันนี้หน่องก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยว คราวหน้ามาพบกับเรื่องราวของต้นไม้กันใหม่นะคะ ว่าหน่องจะมีที่ไหนที่แวะไป แล้วก็ก็จะมาแชร์มาแนะนำให้เพื่อนๆที่อยู่ในอเมริกานะคะ โดยเฉพาะรัฐโคโลราโดนะคะ เพื่อนๆที่ชอบต้นไม้ดอกไม้กระถางต้นไม้นะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่ชอบแต่งบ้านนะคะ ก็ลองแวะกันมานะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ What does do you think about that one or that one, that only one? ต้นนั้น the big size. They have a big size too or not? Don't know.
This one looks a little bit, but,
Look a better.
but it didn't have any
Uh,
baby.
the baby is small size. That small size.
We got one small baby
We can bring together to check up. Uh,
Yes. Did the leaf turn over here and grow back?
yes.
Usually this one.
Because that's a too big because no another baby uh to come up. Huh? Mm-hmm. What the, do you like? What that one or another one? My choice. <laughs> Uh-huh. Uh, I'm a check up that one or one. Oh oh. Look at that healthy or
Mm-hmm.
that healthy. I don't know. That more than healthy. The big one.
Mm-hmm.
Mm.
Yeah, because like I said, it's all by itself, so all the nutrients and soil, they can all for itself, not share
Oh, uh, not share because that they share another.
with the other two.